สวัสดีปีใหม่น้องๆคนดูทุกคนนะครับผมพี่ก็มาเที่ยวพัทยานะครับตอนนี้ก็แบบว่าแบบไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับทุกคนอาจจะคิดถึงเกม Free Fire นะครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด
ก็ต้องขอบคุณปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ทำให้เราทุกคนได้รู้จักกันนะ
ความรักเฮีย
เอ้ยอะไรอะไรน้องความรักบอกแล้วครับความรักมันขี้กากนะครับน้องๆเออ มาไม่ต้องมีความลงความรักหรอกครับเลยเถอะรักกับพี่ดีกว่านะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะถ่ายทริปนี้ทุกคนดูนะครับทริปเที่ยวพัทยานะครับสำหรับใครที่คิดถึงเกม Free Fire ก็รอก่อนนะครับช่วงนี้ก็แบบมาเที่ยวยาวเลยนะไม่ได้ทำคลิปเกมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูสวัสดีปีใหม่ครับมีความสุขกันมากๆสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับนี่คือเบื้องหลังนะครับ
เออเบื้องหลังนะครับผม
อันนี้เด็กตัดคลิปเองน้อง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะล้านตอนเย็นนะครับ ก็แบบเดินทางมาก็เพิ่งจะถึงที่พักแล้วทุกคนคือแบบคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เดี๋ยวถ้าพี่ไปเที่ยวไหนเดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็หยุดปีใหม่มาเที่ยวนะพักอาจจะเห็นแบบหายจากการลงคลิปไปนานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาเล่นเกมช่วงนี้ขอพักก่อนละกัน
วันนี้เราก็จะมาแกล้งหลอกผีแป๋มวัดดวงกันนะครับข้อหาแป๊บนึง
ทำไม่ไม่ไม่ สำหรับไม่ไม่เดี๋ยวสำหรับใครที่ไม่รู้จักพี่นะครับคนคนนี้ก็คือคนตัดคลิปของพี่แป๋มนะครับผมก็คือสำหรับทุกคนก็น่าจะรู้จักพี่อยู่แล้วนะครับผมก็คือสมหล่อเกมเมอร์นะครับอย่าลืมไปติดตามยูทูบพี่นะครับ นี่นะครับขึ้นตรงนี้นะครับเออ
เออขึ้นตรงนี้นะครับขึ้น
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คือพี่นะครับผมจะมาแกล้งผีพี่แป๋มนะครับเออ ก็คือตอนนี้พี่แป๋มเขาได้นอนอยู่แล้วนะครับผมก่อนก่อนหน้านี้พี่แป๋มเขาออกไปข้างนอกใช่ไหมแล้วพี่อะนัดกับพี่คนตัดคลิปไว้ว่าจะแกล้งผีนะครับเลยเอากล้องโกโปรอีกตัวหนึ่งไปตั้งไว้ในห้อง
ไปตั้งไว้ในห้อง เดี๋ยวเราจะไปแกล้งพี่แป๋มวัดดวงกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในคลิปเลยครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะส่ง ตัวแทนเราเข้าไปขอนอนกับพี่แป๋มนะครับ
ตัว acting ขั้นเทพมาแล้วนะเออ
ไปแล้วไปดูเลยครับ
นอนแล้วไหม
มาทำเหี้ยอะไร
ฮะ
มาทำเหี้ยอะไร
นอนด้วยไง
ห้องตัวเองก็มียังจะมานอนนี่กูสภาพ
ไม่นอนคนเดียวมันเหงาไง
โนโนครับไม่ไม่ใช่ผู้สาวไม่ให้นอนครับหลบ
ลบ นอนแล้วนะ
แล้วจะมานอนทำไมห้องเยอะแยะโอ
กู้ก็เข้ามันว่างๆไง
นอนเหี้ยอะไร
นอนนอนด้วยไง
นอนกับนอนนอนกับนอนครับ
นอน
ถ้าจะนอนก็นอนเลยครับ ปกติปกติพี่ไม่นอนกับผู้ชายนะบอกเลย
ปกติเปิดไฟนอนแล้วนะ
อ่าไม่ชอบปกติเป็นอัศวินรัตติกาลเป็นแวมไพร์ไม่นอนไงเออ
โอ้นอนนอนทำเมื่อที่ได้ไปเที่ยวต่อ
หนาววะ อยากได้คนกอดช่วงปีใหม่อย่างเลยอะ
โอ้ยนอนก่อนนอนก่อนเลยอย่าเพิ่งบอกเลย
เออเออนอนนอนนอน
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะแกล้งปิดไฟกันเลยนะครับทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย ไฟกระพริบอยู่วะ
อะไรอะ
อะไรฝนฝนตกเหรอวะไฟไฟข้างนอกทำไมกระพริบวะ
เนอะ
ทำไมแบบไฟกระพริบวะ
อะไร
ไฟกระพริบ
เนี่ย
อ๋อไฟกระพริบเฉย
ทำไมกระพริบวะ
ฝนก็ฝนก็ไม่ตกทำไมไฟกระพริบ
อ๋อนอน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  เลอะเทอะจริงๆ
ไฟกระพริบไอสัตว์เลอะเทอะเหี้ยอะไร นอนนอนไม่มีอะไรนอนนอน เสียงเหี้ยอะไรวะ
อะไรวะพี่
เฮ้ยมียินบ่
ผมว่ามันแปลกนะคนนี้
เหี้ยมีเด็กมีมันมีเด็กเกรียนใครมาเล่นวะเนี่ย
พี่แปมคะ อยู่ไหมคะ พี่แปมคะอยู่ไหมคะ
ยังไง
ได้ยินเสียงไหม
เสียงอะไร
ไม่ได้ยินเสียงหรอ
เสียงอย่าง เสียงอย่าง
ไม่ได้ยินหรอ
นอนนอน นอนนอนบริยิน มือนี้ไปต่อยนอน
เฮ้ย
อืม
เห็นปะ ไปเปิดประตูดิ
อะไร อืม
ไปเปิดประตูดิใครวะ
ที่มีผู้ใดอย่าง
ไม่เมื่อกี้มันมีเสียงคนเรียกเว้ยที่แบบวัดดวงคนโก้ค่ะอะไรอะไรนี่แหละ
Fifteen minutes later.
เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะโอ้ อะไรวะ เฮ้ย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 ตื่นเฮ้ย
อืม
พาขยับ
อะไร ก็มันขยับมันจะกูสิได้ไหม
ขยับ
อืม
ขยับ
นอนนอนนอน
พาขยับพาขยับไม่นอนแล้วพาขยับ เฮ้ยพาขยับพาขยับพาขยับ
อืม หายอีก
ผ้ามันขยับได้ ผ้ามันขยับ
มันคือตก
ก็ภาพมันขยับ
ไปไหน
ไม่นอนคืนนี้ไม่นอนครับโทษที
ก็คือสำหรับแผนการแกล้งผีในวันนี้นะครับผมก็คือสำเร็จนะฮะผมสำเร็จแบบ ประมาณแบบ
ร้อยเป็นล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอืม
เออเออประมาณนั้นแหละจริงๆก็คือคืนนี้ออกไปไหนก็ไม่รู้นะออกจะนอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเออจริง
เขาเขาคงไม่นอนแล้วนะทุกคนอืมเอาจริง
ๆจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยนะครับเดี๋ยวตอนเช้าว่าพี่จะมาเฉลยว่ามันอะไรยังไงบ้างนะครับน้องๆก็ตัดไปตอนเช้าเลยนะครับผมเดี๋ยวตอนเช้ามาดูปฏิกิริยาพี่แกอีกรอบนึงนะครับ เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนนะ แน่นอนหรือเปล่า
เมื่อคืน
ดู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 คมตาแบบปูดำเลยแล้วเนี่ย
เออ
เมื่อคืนเจอผีอะไรเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืน เมื่อคืนเป็นอัศวินเป็นแวมไพร์ครับไม่นอนครับเมื่อคืน
อ๋อเมื่อคืนเป็นมาไฟเลยไม่อยากนอน คือคืออยากรู้ความจริงไหม
อะไรเรื่องจริงอะไร
ก็คือเมื่อคืนนะ คือผมคือผมแกล้งเจ้าไงแล้วมันขอแกล้งเจ้าไง
วันนี้นะครับผมพี่จะพาทุกคนมา ซิมความต่างน้ำละแก้วละ หกสิบมาท่ากับน้ำแก้วละสามร้อยกันนะครับ ใช่แบบขี้หิวมากครับน้องๆถ้าน้องมีตังค์นะพี่แนะนำว่าไปซื้อนมกินยังจะอร่อยกว่านะครับ
มันมันไม่มันเป็นสูตรต้องบีบมะนาวใส่ด้วยไงเออ
เอาหรือหรือถ้าแบบหรือถ้าพี่เป็นน้องๆนะครับผม พี่จะแบบว่าเอาไปซื้อนมกินยังจะอร่อยกว่านะครับเนี่ยเราต้องทำแบบมะนาวใส่นะครับ ใช่เหรอวะ
เออ
แม่นดูวะ
เออ
อย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็บีบเลยเหรอ
กินเลยกินกินน้ำเปรี้ยวมะนาวไหม
ต้องบีบใส่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่
เหรอ
เขาต้องใส่อันสวยๆอะไรเงี้ยไม่ไม่เคยเห็นใครเอามีใส่เลย
เพิ่มเพิ่มเพิ่มรสชาติ
อันนี้คือน้องๆแบบพี่จะใส่เออปกติเขาไม่ใส่กันแต่พี่จะใส่ไง เออมันเป็นการเพิ่มรสชาตินะครับบูมาการิต้าเลมอน
กาต้า
บูมาการิต้าเลมอนนะครับเนี่ย น้องน้องยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ต่อไปเราก็จะใส่อ่ะ เนี่ย เพิ่มอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
แตงโม
เพิ่มเมลอนลงไปด้วยนะครับ รับรองแบบ อร่อยมากสูตรนี้คือพี่พี่สอนเอง เห็นไหมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับน้องๆ
ขวดครับขวดเป็นขวดก็ได้ครับ
รสชาติเป็นไงวะ
รสชาตินะครับ เอาไปซื้อนมกินยังจะอร่อยกว่าจริงๆเอาไปกินแอปเปิ้ลนะยังจะอร่อยกว่านะครับ
มันยังรสชาติดิ
รสชาติมันแบบลึกซึ้งเกินไปครับพี่เข้าไม่ค่อยถึงรสนี้เหมือนกันนะคนดู
ยังไง รู้สึกยังไงวะแบบรสเปรี้ยวมันอะไรแบบผสมกันอะไรประมาณนั้นยังไง
รสชาติมันแบบตีคอเลยอะครับผม เหล้าขาวจบ ง่ายๆเลยเหล้าขาว สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดีปีใหม่อีกรอบด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นแบบวันเที่ยววันสุดท้ายของทริปพี่แล้วนะเจ็ดวันหนึ่งสัปดาห์นะครับกับเงินอีกสองแสนบาทเมื่อวานนี้พี่ก็ได้ไปแบบงานฟรีไฟมานะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ทุกคนดู ก็ได้ของก็ได้มาประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้ก็ได้เสื้อมาด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี item code เดี๋ยวพี่จะขึ้นจอให้ทุกคนดูนะครับ ใครที่มาดูคลิปนี้ก็จะได้โค้ด Free Fire พวกกล่องพวกของพวกชุดนะครับ อ่า แล้วแต่นะว่าใครดวงดี ใครใส่โค้ดแล้วได้อะไรบอกพี่ด้วย เดี๋ยวพี่จะให้ขึ้นโค้ดให้ดู นี่นะครับผมพี่ก็ได้โค้ดมานะครับน้องๆ โอเคนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นโค้ดให้ดู ฝากกดไลค์กดแชร์ สาม สอง หนึ่ง ก็ปีใหม่ปีนี้นะครับผมพี่ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ support พี่ไปนานๆนะครับ เดี๋ยวปีนี้เรามีนัดเซอร์ไพรส์กันนะครับคนดูฝากติดตามด้วย แล้วก็ นี่นะครับก็จะเป็น Free Fire ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าพี่จะใส่หรือจะแจกดีนะครับ คือถ้าเห็น ถ้าเห็นใส่ในคลิปก็คือคลิปนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะแจกดีหรือเปล่านะครับ น้องๆก็จะเป็นเสื้อฮายาโตะนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็อาจจะได้ stream ทำคลิป Free Fire กันต่อไปแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็หายไปนานเลยไปครับผม ปีใหม่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับ ปีนี้ บอกเลยว่า สองศูนย์สองสอง แป๋มวัดดวงมาแน่นอนครับ ฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผีครับวัยรุ่น